สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ มาดูมุมมองทองคำตามแบบฉบับของ สี่ สหายเทรดเดอร์กันค่ะ เริ่มต้นที่ Time Frame Month เหมือนเดิมนะคะ ใน Time Frame Month เองก็ยังคงมีทิศทางขาขึ้นเนาะ เอ่อ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย แล้วก็ราคากับ อี เอ็ม เอ เนี่ย ก็ยังคงมีระยะห่างระหว่างกันนะคะ บวกกับตรงนี้เกิดสัญญาณ Classic Divergence ด้วยนะคะ บ่งบอกอะไรเราบ้าง อาจจะเป็นช่วงท้ายๆ ช่วงปลายของการเคลื่อนที่ หรือว่าอาจจะเกิดการพักตัวเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าเราก็ยังไม่ตัดสินใจเชื่อใน Time Frame เดียวเนาะ เดี๋ยวเราต้อง drop ลงไปดูใน Time Frame เล็กๆก่อน ว่าเขามีพฤติกรรมหรือว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นใน Time Frame Month หน้า buy ยังคงได้เปรียบนะคะ เดี๋ยว drop มาดูที่ Time Frame Week กันค่ะ ใน Time Frame Week นะคะ สิ่งที่เห็นเลยก็คือ ราคานะคะก็ยังคงมีทิศทางขาขึ้นอยู่เช่นเดียวกันนะคะ ราคาขึ้นเกิดการพักตัวนะคะ ขึ้นมา จะสังเกตเห็นได้ว่าไอ้ตรงนี้จากตรงนี้ถึงข้างบนเนี่ยค่ะ จะเห็นว่าเป็นแท่งเทียนสีเขียวทั้งหมดนะคะ ไม่มีการพักตัวใดๆเกิดขึ้น ไม่มีเห็นแท่งเทียนสีแดงเลย บ่งบอกอะไร บ่งบอกว่าไอ้ราคาที่ขึ้นมาตรงนี้ค่ะ ขึ้นมาด้วยความเป็น mono wave หรือว่าขึ้นมาด้วยความเป็นเทรนที่ค่อนข้างแบบ strong มากๆเลย แล้วอยู่ดีๆนะคะ ราคาก็ทิ้งตัวลงมาเป็นแท่งเทียนสีแดงหนึ่งแท่งนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลองวัดดูนะคะว่าเขาถึงกดดีกรีหรือยัง อ่า พอตีกลางฟิโบนะคะ ก็จะเห็นว่าราคามาถึงกดดีกรีแล้วก็เด้งพอดีเลยนะคะ กับอีกอย่างหนึ่ง off A in เนาะ เราก็ต้องมาดูว่าเขาถึง สามสิบแปดจุดสอง หรือยังนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าราคาเขาก็ถึงแล้วเรียบร้อยนะคะ บ่งบอกอะไรได้บ้าง บ่งบอกว่าไอชุดซ้ายมือที่ขึ้นมาเป็นแท่งเทียนสีเขียวเนี่ย น่าจะคนละชุดกับการเคลื่อนที่ที่ลงมาฝั่งขวามือแหละ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราทดเอาไว้ในใจเนาะ ข้อมูลที่เราได้ใน time frame นี้ก็คือซ้ายกับขวาน่าจะไม่เกี่ยวข้องกัน แต่ว่า อี เอ็ม เอ กับกราฟเนี่ย ก็ยังคงมีระยะห่างกันนะคะ มีโอกาสเหมือนกันที่ราคานะคะ ถ้าสมมุติว่า ตรงนี้ที่เขาขึ้นมาเนี่ยเป็นเทรนด์เนาะ มีโอกาสที่เขาจะพักตัวพอๆกันกับก่อนหน้าก็หรือว่าตรงนี้ แล้วปรับตัวขึ้นต่อแล้ว อี เอ็ม เอ ใน time frame เนี้ยก็จะมาช้อนตรง ช้อนด้านล่างพอดี ทดเอาไว้ในใจอีกหนึ่งรอบ พอ drop มาที่ time frame day นะคะ ก็จะเห็นว่า ราคาจากเดิมที่ขึ้นมาด้วยความเป็นเทรนแท่งเทียนสีเขียวของเราเนี่ย ก็จะเริ่มเห็นแท่งเทียนสีแดงบ้างประปราย ก็คือจะเห็นชุดการเคลื่อนที่ของเขาหรือว่า Elliott Wave นั่นเองเนาะ แต่ว่ามันได้ผ่านไปแล้วเรียบร้อย เรามาโฟกัสที่ตรงนี้ ขาลงตรงนี้ที่เขาลงมานะคะ ราคาลงมานะคะ เกิดการพักตัวเป็นแท่งเทียนสีเขียวหนึ่งแท่ง แล้วก็ปรับตัวลงมา ตอนนี้เกิดการพักตัวอีกหนึ่งแท่งนะคะ ซึ่งส่วนตัวนะคะก็ยังคงมองว่าณปัจจุบันการพักตัวของเขานะคะ ก็ยังคงพอๆกันกับบริเวณนี้นะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าใน time frame นี้เนี่ยเขาเป็น sideway ดูจากอะไร หนึ่ง นะคะ ราคาเนาะ จากที่เราบอกว่าราคาเขาย่อมาถึงกดดีกรีและซ้ายกับขวาไม่เกี่ยวข้องกันและ กับ สอง นะคะ ตรงนี้เกิดสัญญาณปลายเทรนหรือว่า Classic Divergence นะคะ บ่งบอกว่าราคามีโอกาสปรับตัวหรือว่า sideway ออกด้านข้างเนาะ ซึ่งเขาก็ออกด้านข้างจริงๆ จุดสูงสุดตรงนี้จุดต่ำสุดณปัจจุบันจะอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนตัวยังมองว่าการพักตัวของเขาเนี่ยยังพอๆกันอยู่นะคะ ก็เลยมองว่ามีโอกาสเหมือนกัน ที่ราคาขึ้นมา overlap เนาะ แล้วก็ปรับตัวลงมาอีกหนึ่งชุด แล้วค่อย sideway ออกข้างที่มีขนาดกว้างกว่าก่อนหน้า อย่างนี้ อันนี้มุมมองแรกนะคะ กับอีกมุมมองหนึ่งนะคะ ก็คือไม่ new low และราคาอาจจะขึ้นมาแล้วออกข้างเลยอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้ อันนี้มุมมองที่สอง แต่อันนี้ก็คือเป็นมุมมองใน time frame day เนอะ ซึ่งถือว่ามีขนาดค่อนข้างที่จะค่อนใหญ่ค่อนข้างใหญ่นิดนึง อ่ะ พอ drop มาที่ time frame สี่ชั่วโมงนะคะ เราเห็นแล้วว่าชุดการเคลื่อนที่ที่เขาลงมาตรงนี้ค่ะ จากเดิมที่ราคาลงมาด้วยความเป็น mono wave แท่งเทียนสีแดงตรงนี้เนาะ เรา drop ลงมาใน time frame สี่ชั่วโมงก็จะเห็นชุดการพักตัวของเขา ซึ่งเขาก็พักพักแค่แท่งเทียนเดียวเนาะ แล้วตรงนี้ค่ะก็จะกลายเป็น supply ข้าม segment นะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะ ราคาขึ้นมา test แล้วเรียบร้อย เกิดสัญญาณฮิตแล้วเรียบร้อย แล้วราคาเขาไม่สามารถทำ new low ได้นะคะ ราคาออกข้างแล้วก็ปรับตัวขึ้นไป ตรงนี้เกิดสัญญาณฮิตอีกรอบหนึ่งแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีโอกาสเหมือนกันที่ราคาเขาจะไม่ทำ new low เช่นเดียวกันนะคะ โดยการสังเกตนะ ส่วนตัวจะมองว่าถ้าราคาเขาพักตัวยังพอๆกับก่อนหน้าด้านล่างนะคะ หรือว่าประมาณหนึ่งแท่งเนี่ย มีโอกาสที่ราคาเขาจะขึ้นไปต่อหาแนวต้านด้านบนบริเวณแถวๆนี้ ก็จะเป็นการเคลื่อนที่ที่ยังไม่จบชุดเนาะ แล้วก็อาจจะค่อยพักตัวที่มีขนาดใหญ่ขึ้นอีกรอบหนึ่ง แล้วก็จะปรับตัวยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้มุมมองแรก แต่ถ้าราคานะคะ เขามีขนาดที่กว้างกว่าก่อนหน้า หรือมีขนาดใหญ่กว่าบริเวณตรงนี้นะคะ เกิดการพักตัวที่มีขนาดใหญ่ขึ้น กับตรงนี้แล้วราคาอาจจะลงมาฮิตหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราอาจจะต้องรอความชัดเจน รอให้เขาข้าม segment แถวๆนี้แล้วเราค่อยเข้าด้วยการ follow buy อีกทีทีเนาะ อี เอ็ม เอ ของเขานะคะ ก็จะมาแบบประมาณนี้ อันนี้มุมมองที่สองนะคะ ก็คือการพักตัวของเขาใหญ่กว่าก่อนหน้า กับมุมมองแรกการพักตัวของเขาพอๆกันกับก่อนหน้า อันเนี้ยมองว่ามีโอกาสขึ้นต่อ อย่างนี้ กับอีกมุมมองหนึ่งนะคะ ก็คือ ราคาเนาะ อย่างที่บอกว่าใน time frame day นะคะ การพักตัวของเขาเนี่ยยังคงพอๆกันกับชุดการเคลื่อนที่ตรงนี้เนาะ อันนี้มุมมองส่วนตัว ก็เลยมองว่าก็ยังมีโอกาสเหมือนกันนะคะ ที่ราคาเขาจะปรับตัวลง อาจจะต้องมีการแสดงอาการก่อนว่า ราคาเริ่มที่จะปรับตัวออกข้างกว้างๆเนาะ แล้วออกมาแบบนี้ อย่างนี้ อี เอ็ม เอ จากเดิมที่กดอยู่ด้านบนนะคะ ก็จะมาตัดลงมาด้านล่างอย่างนี้ แล้วเราค่อยหา follow sell อีกทีหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ากราฟไปทางไหนนะคะ เราก็จะเกาะตามไปด้วยทุกครั้ง ขึ้นอยู่กับว่าการฟอร์มตัวของเขานะคะ ว่าเขาจะทำปฏิกิริยายังไง ก็ลองวางแผนเอาไว้นะคะ แล้วก็ถ้าเขาฟอร์มตัวยังไงเราก็ตามไปด้วยนะ ยังไงเดี๋ยวมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ไม่มีไลฟ์สดนะคะ จะเปลี่ยนไปไลฟ์วันพฤหัสตอน สิบโมงแทนนะคะ พรุ่งนี้อาจจะมีเป็นคลิปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเราสี่เสียสี่สหายด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เราเจอกันใหม่นะ